กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Giff Winner ทาง Giffarine Channel ค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กับคุณพิมพ์รวีอาษาค่ะ ผู้บริหารระดับแกรนด์พาราไดซ์ของเราค่ะ และในไม่อีกกี่นาทีนี้นะคะ คุณพิมพ์รวีค่ะ จะขึ้นเวทีไปบรรยายประสบการณ์ให้เราฟังแล้ว ไม่ทราบว่าหัวข้อที่เตรียมมาบรรยายในวันนี้ คือหัวข้ออะไรคะ
ก็คงจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโอกาส
อื
นะคะ เพราะว่ากิฟฟารีนเนี่ยพี่เองเนี่ยถือว่ากิฟฟารีนมันคือโอกาสนะคะ
ม
โอกาสของคนที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เท่าเทียมกัน
ค่ะ
ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ตำแหน่งไหนคุณจะอายุเท่าไหร่
อืม
คุณจะจบการศึกษาเท่าไหร่ยังไงเราไม่ว่านะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราให้โอกาสตรงนี้แล้วเนี่ยหรือหรือเปิดโอกาสดีๆของกิฟฟารีนให้กับทุกท่านทุกคนแล้วเนี่ยถ้าคุณรับเอาโอกาสดีๆเนี้ยเข้าไปแล้วไปปฏิบัติเนี่ยเชื่อได้เลยว่าชีวิตคุณน่ะคุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นแน่นอนนะคะ
อืม อืม
มันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตแล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนที่คุณรักเนี่ยมันมันไปในทางที่ไปทิศทางที่ดีแน่นอนเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ยกำลังจะบอกว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพี่มองไกลถึงขนาดว่าสังคมนะคะสังคมที่เราอยู่เนี่ยจริงๆแล้วบางทีเนี่ยจุดเล็กๆของครอบครัวเนี่ย
อืม ค่ะ
บางทีในความรู้สึกเนี่ยถ้าครอบครัวมีความสุขเนี่ยคนรอบข้างหรือสังคมก็จะมีความสุขใช่
มีความสุขด้วยค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าพี่ไม่เจอกับธุรกิจกิฟฟารีนสิ่งหนึ่งเลยพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
อืม
คือบางทีเราเราดูข่าวเราดูสื่อต่างๆแล้วเราก็รู้สึกไม่สบายใจมีนู่นนี่น่ากลัวมาก
ค่ะ ข่าวในสังคมอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าพอถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะคะพอกลับมามองย้อนไปว่าอุ้ยตายแล้วเราเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะที่จะจรรโลงสังคมเนี่ยเป็นกลไกเล็กๆนะคะเป็นฟันเฟืองเล็กๆนะคะที่จะทำให้สังคมดีขึ้น
ค่ะ น่าอยู่มากขึ้นค่ะ
ใช่แต่ณวันนี้องค์กรพี่เติบโตแล้วถ้าพี่ถ่ายทอดความดีหรือสิ่งดีๆตรงนี้ลงไปในสังคมเนี่ยมันนั่นมันหมายความว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะ
อืม อา
ที่จะทำให้สังคมเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็คือโอเคดีใจเพราะว่าถ้าเกิดทำงานอย่างเดิมทำธุรกิจส่วนตัวคงไม่มีเวลานะใช่ไหมคะคงไม่มีเวลาไปคิดถึงคนอื่นเราก็ต้องบริหารจัดการของเราตรงนั้นธุรกิจของเราต้องเอาให้อยู่รอดแต่พอมาทำกิฟฟารีนแล้วมีมีความรู้สึกว่ามันดีมากเลยแล้วก็มีความสุขมากค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เรามีเวลาตรงนั้นอืม ค่ะ แล้วใจความสำคัญหลักล่ะคะ หัวใจหลักที่คุณผู้ชมค่ะ กับสมาชิกของเราที่จะได้รับจากการบรรยายของคุณพิมพ์รวีในวันนี้ค่ะ คืออะไรคะ
ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เนี่ยนะคะอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเอาเอาประสบการณ์ซึ่งดิฉันถือว่านะคะประสบการณ์สิบปีสิบกว่าสิบปีที่ทำกิฟฟารีนเนี่ยมันหล่อหลอมแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีจิตใจที่ดีอยากจะให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขนะคะจะมอบส่งความสุขตรงนี้ลงไปในในองค์กรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะให้คนที่มาฟังวันนี้นะคะได้ประโยชน์จากการที่บางประโยคที่เราพูดไปหรือสิ่งคำพูดที่เราพูดไปเนี่ยแล้วเขา
อืม ค่ะ
เขาจับประเด็นได้แล้วเขาไปปฏิบัติ แล้วทำให้ความฝันหรือความต้องการของเขาเป็นจริงเนี่ยนะคะนั่นหมายความว่าเขาเองเนี่ยเอ่อเราเองเนี่ยเราก็จะมีความสุขว่าโอ้นี่นะประโยคที่เราพูดประประสบการณ์ที่เราทำตรงนี้พอเราถ่ายทอดแล้วพอมีคนฟังแล้วเนี่ยจับประเด็นแค่ประโยคสองประโยคไปทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นทำให้ความฝันเขาเป็นจริง
อืม อืม อืม
หรือทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตโอ้วันนี้จะดีใจมากๆ แล้วก็อยากจะให้เขากลับมาเล่าให้ฟังนะคะว่าวันนี้เออฟังพี่วันนั้นแล้วดีจังเลยสร้างแรงบันดาลใจอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าถามว่าชีวิตพี่เนี่ยอุปสรรคเยอะไหมเยอะนะคะ
ค่ะ
ปัญหาก็เยอะด้วย
ค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเรามองว่าปัญหามันคือเพื่อน
อืม
มองว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่อุปสรรค มันไม่ใช่ปัญหา
อืม ความท้าทาย
เราจะมีความสุขกับมันค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ได้เวลาแล้วค่ะ ที่คุณพิมพ์รวีนะคะ จะขึ้นไปบนเวทีเพื่อบรรยายแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันค่ะ ตอนนี้คุณพิมพ์รวีก็พร้อมแล้วนะคะ ถ้าคุณพิมพ์รวีพร้อมแล้ว คุณผู้ชมพร้อมแล้วค่ะ เราไปรับชมการบรรยายของคุณพิมพ์รวีอาษา ผู้บริหารระดับแกรนด์พาราไดซ์ของเราในหัวข้อชีวิตเปรียบเสมือนคลื่นลมทะเลไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ท่านผู้บริหารแล้วก็สมาชิกที่รักทุกท่านนะคะดิฉันพิมรวีอาษานะคะผู้บริหารระดับแกรนด์พาราไดซ์จากจังหวัดลพบุรีค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีแล้วตื่นเต้นมากนะคะที่ได้มาพูดคุยและก็เล่าเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เมื่อสักครู่คุณเล็กบอกนะคะว่าเวทีแห่งนี้เนี่ยดิฉันมาเมื่อสองปีที่แล้วนะคะแล้วพอเจอน้องน้ำไปจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่า มันคือวิกฤตแต่เผอิญว่าพอเจอน้องน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยดิฉันเองเนี่ยเจอโอกาสนะคะ คงจะพูดคุยแล้วก็ เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ดีๆที่ดิฉันได้ลงมือทำงานภาคสนามแล้วกันนะคะดิฉันเองเนี่ยเป็นคน จังหวัดลพบุรีโดยกำเนิดนะคะ บ้านเดิมอยู่แถวแถวอำเภอบ้านหมี่นะคะเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เรียนจบดิฉันเองเนี่ย เรียนจบ เกี่ยวกับเกษตรนะคะ ออพอหลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ยดิฉันเองก็ได้เข้ามาทำงานเกี่ยวกับเป็นเป็นพนักงานบริษัทเป็นสาวโรงงานเหมือนกับน้องเขานั่นแหละค่ะนะคะอยู่ที่ลพบุรี ทำงานตรงนั้นอยู่สองปีค่ะเป็นพนักงานบริษัทอยู่สองปีก็คิดนะคะคิดเสมอเลยว่าวันนี้เราจะทำยังไงให้คุณภาพชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นนะคะดิฉันเองก็พลิกผันตัวเองเป็นเจ้าของกิจการเพราะรู้ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเมื่อไหร่แล้วก็ชีวิตและคุณภาพชีวิตเราจะดีขึ้นนะคะดิฉันเองก็ได้พลิกผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการทำหลายอย่างมากนะคะตั้งแต่ธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอิสระนะคะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยรู้จักมาก่อนหน้าที่จะเป็นเจ้าของกิจการรู้ว่าศักยภาพของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันดีมากแต่อยู่ค่ายค่ายต่างประเทศอะนะคะด้วยความที่เราอาจจะเป็นไม่มีประสบการณ์หรือว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับตรงนั้นนะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่ เลิกลากันไปนะคะเสร็จแล้วก็หันมาทำเครื่องเขียนเครื่องใช้สำนักงานมาทำร้านซักรีดขายประกันนะคะที่หัวข้อที่บอกว่าชีวิตดิฉันเนี่ยเหมือนเกลียวคลื่นเนี่ยก็ประมาณนั้นจริงๆนะคะ ช่วงที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันเองเนี่ยชีวิตครอบครัวเริ่มรู้สึกว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ สามีเนี่ยเป็นคนทำงานดิฉันเองก็มีลูกเล็กนะคะสองคนดิฉันเองก็เป็นคนเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านสามีทำงานเป็นเจ้าของกิจการเรากำลังจะกู้เงินเพิ่มเพื่อที่จะขยายกิจการร้านขายเครื่องเขียนเครื่องใช้สำนักงานตอนนั้นเนี่ย เรา เราทำตอนที่ช่วงฟองสบู่แตกอะค่ะนะคะเราก็กำลังจะกู้เพิ่มแต่โชคดีจริงๆโชคดีที่ว่าสามีเนี่ยล้มป่วยหลายคนอาจจะงงนะคะมันล้มป่วยแล้วโชคดียังไงเพราะว่าพอสามีป่วยเนี่ยดิฉันเองก็ไม่ต้องกู้เพิ่มไม่ได้เป็นหนี้เพิ่มนะคะถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยเรากู้ก่อนที่สามีจะป่วยสงสัยจะแย่แน่เลยหลายคนอาจจะเคยฟังประวัติดิฉันนะคะว่าสามีดิฉันเองเนี่ย ป่วยเนื่องจากเป็นโรคไวรัส เข้าไปทำลายประสาทรับรู้การได้ยินคงจะต้องบอกเล่าให้กับทุกคนได้ทราบนะคะเพราะว่า หลายคนทักทายสามีเนี่ยนะคะถ้าเกิดเรียกข้างหลังเนี่ยพี่แกจะไม่หันนะคะเพราะว่าไม่ได้ยินต้องสะกิดแล้วก็คุยกันหันหน้าแล้วพูดช้าๆนะคะแต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่ดิฉันเองเนี่ยได้รับจากการที่สามีป่วยตอนนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องหาวิธีบริหารจัดการหลายคนพลิกผันชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตจากวิกฤตหรือเป็นโรคต่างๆเนี่ยทำให้ชีวิตดีขึ้นเพราะว่าจะได้รู้ว่าเออเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราเคยมีคนที่เคย เลี้ยงเราดูแลเรานะคะทำทุกอย่างให้เราแต่กับวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำตรงนั้นให้เราแล้วเนี่ยเราเองเนี่ยจะคงจะต้องยืนหยัดแล้วก็ชีวิตเนี่ยจะต้องดำเนินต่อนะคะ ช่วงแรกที่สามีป่วยเนี่ยบอกตรงนะคะว่ามันเป็นวิกฤตของชีวิตจริงๆจากที่กำลังสุขสบายนะคะมีรายได้เยอะพอสมควรแต่อยู่ๆเก็บล้มป่วยไปตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าวันนี้มืดเลยไฟที่สว่างสว่างอยู่เนี่ยปิดสวิตช์มืดเลยนะคะแต่ก็ดีที่ว่าเราเองเนี่ยนะคะมาเจอกับธุรกิจกิฟฟารีนนะคะ แล้วพอหลังจากที่เจอธุรกิจกิฟฟารีนแล้วเนี่ยเราเองปรับตัวค่ะคุยกันนะคะปรับตัวและหลังจากที่ปรับตัวได้แล้วเนี่ยคุยกันรู้เรื่องแล้วเนี่ยนะคะสามีเนี่ยก็ใช้ความสามารถที่เคยทำธุรกิจมาก่อนเนี่ยนะคะวางแผนในการทำงานแล้วเราคุยกันว่าณช่วงเวลาเนี่ยช่วงเวลาที่เราคือตอนนั้นพอหลังจากเลิกทำธุรกิจเนี่ยดิฉันเองเนี่ยเป็นหนี้สินเยอะมากต้องบอกอย่างนั้นเพราะเราทำธุรกิจส่วนตัวแล้วอยู่ๆไม่มีรายได้เลยนะคะอยู่กันสองคนก็พอสมควรแหละแต่ทีนี้อยู่กันสี่คนมีลูกเล็กๆเพิ่มขึ้นมาอีกสองคนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหนี้สินเนี่ยเอาเก็บไว้ก่อนเป็นหลักล้านเลยแหละแต่ว่าวันนี้เราก็เลยบอกว่าเราจะไปทำอาชีพอะไร ตอนนั้นนะกิฟฟารีนเพื่อนมาแนะนำแล้วเราก็รู้แหละว่าศักยภาพของธุรกิจกิฟฟารีนหรือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันดีนะคะ บอกตรงๆว่าตอนแรกเราเองเราก็ยังไม่เชื่อมั่นสักเท่าไหร่ว่าเราจะทำได้ไหมหรือว่าธุรกิจเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมนะคะแต่พอคุยกันแล้วเนี่ยเราจะต้องมีรายได้สักเท่าไหร่เราถึงจะอยู่รอดพอคุยกันแล้วเนี่ยนะคะสามีบอกว่าถ้ามีเดือนหนึ่งสองหมื่นเนี่ยเราจะสามารถอยู่ได้อย่าเพิ่งพูดเรื่องหนี้สินหนี้สินเนี่ยยังไม่คุยว่าจะต้องใช้เอาให้อยู่รอดก่อน เพราะฉะนั้นพอหลังจากที่บอกว่า มีรายได้ สองหมื่น เราก็วางแผนค่ะ วางแผนเสร็จแล้วก็ลงมือทำนะคะ แล้วคนที่วางแผนให้ดิฉันในวันนั้น จนดิฉันมีวันนี้ก็มาด้วยนั่งอยู่ในห้องนี้ด้วย ขอให้คุณนิติศักดิ์โชว์ตัวนิดนึงค่ะ นิติศักดิ์อาสานะคะ คนนี้นะคะ ค่ะ ปกติเวทีนี้เนี่ยพี่แกก็จะขึ้นมาพูดให้เหมือนกันนะคะ ก็คงจะเคยฟังประวัตินะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจกิฟฟารีนในช่วงแรกเนี่ยนะคะ ดิฉันเองเนี่ยก็คือ เปิดใจกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ ห้องห้องดาวดวงใหม่นะคะ ห้องดาวดวงใหม่เนี่ยดิฉันเข้าไปนั่งฟัง เราจำเป็นจะต้องนั่งข้างหน้า เพราะว่าสามีดิฉันเนี่ยจะต้องอ่านปากเวลาคุยเนี่ยนะคะ จะต้องอ่านปากคุณหมอ แต่พวกเราก็ทราบใช่ไหมคะว่าคุณหมอพูดเร็วไหมคะ เร็วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณคุณนิติศักดิ์เนี่ยแกฟังแล้วล่ะ ฟังคุณหมอแล้วล่ะบอกว่าแกฟังไม่รู้เรื่องเลยพอหลังจากจบประชุมแล้วเนี่ยนะคะ บอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเลยเพราะหมอพูดเร็ว แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่คุณนิติศักดิ์จับประเด็นได้ บอกว่าธุรกิจเนี่ยใช่เลย ใช่เพราะว่าคนที่เป็นประธานบริษัทเนี่ยหรือที่เราจะทำธุรกิจด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีหน้าแววตาคำพูดผมรู้ว่าคือสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกเนี่ยว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและมีคุณธรรมจริงๆ ขอเสียงปรบมือดังๆให้แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ด้วยค่ะ เป็นแรงบันดาลใจครั้งแรกที่เราก้าวเข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีน หลังจากที่เราคุยกันแล้วว่าเราจะมีรายได้ สองหมื่น นะคะ เราก็คุยคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องทำยังไง เราจะต้องมีรายได้เท่าไหร่ จะต้องทำยอดเท่าไหร่ จะต้องเชิญใครและชวนใคร นี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งของธุรกิจกิฟฟารีนนะคะ ท่านที่รัก เพราะว่าวันนี้เนี่ยดิฉันเองเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวมานะคะ มันต้องมีทั้งลงทุน มันต้องเสี่ยง มันต้องทุ่มเทเหนื่อยกายใจแล้วแถมยังนอนไม่หลับด้วย ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ยอดธุรกิจจะเป็นยังไง วันนุวันนี้จะเข้าไปคุยกับลูกค้าแล้วมันจะเป็นยังไงมั่งผลตอบรับจะเป็นยังไง แต่ธุรกิจกิฟฟารีนให้โอกาสเราค่ะคำว่าธุรกิจเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าลองผิดลองถูก เพราะว่าวันนี้เรากู้เงินหรือเราลงทุนด้วยเงินกับธุรกิจอื่นๆเนี่ยนะคะมันจะไม่มีคำว่าลองผิดลองถูกลงไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ดีดึงทุนคืนกลับมาได้ไหมคะ ไม่ได้ แต่ในธุรกิจกิฟฟารีนถ้าลองทำแล้วเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เราสามารถลองใหม่ได้ไหมคะทำใหม่ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทั้งที่เอาความผิดพลาดตรงนั้นเนี่ยมาเป็นครูสอนเราว่าเออทำแบบนี้แล้วมันผิดพลาด ลองทำวิธีใหม่ ลองทำใหม่ ลองทำใหม่ และสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือทักษะและประสบการณ์นะคะพอเราทำไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นแบบเดิมๆซ้ำๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการเล็กๆน้อยๆนะคะให้มันเข้ากับหรือปรับเปลี่ยนนะคะให้เข้ากับสังคมที่เราอยู่หรือคนที่เราจะไปคุยด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เรามีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นนี่แหละค่ะคือความประทับใจในครั้งแรกจากความที่ไม่มั่นใจเลยว่าเราจะทำได้ไหมความมั่นใจเริ่มมาเยอะมากเพราะว่ารายได้ที่เราตั้งไว้เนี่ยมันเกินคาดค่ะดิฉันกำลังจะบอกว่าธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยมีข้อเสียอย่างตรงที่ว่ารายได้ไม่แน่นอนน่ะเพราะว่าตอนนั้นเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะได้ สองหมื่น มันมันได้มากกว่านั้นนะคะมันก็เลยเป็นธุรกิจที่มีรายได้ที่ไม่แน่นอนอย่างนี้ดีไหมคะ ดีนะคะ ธุรกิจกิฟฟารีนดิฉันถือว่ามันคือโอกาส วันนี้ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะมาก่อนมาหลัง ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ มีการศึกษาระดับไหนก็ตาม ดิฉันถือว่าธุรกิจกิฟฟารีนเป็นโอกาสที่เท่าเทียมกัน คุณเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณรับโอกาสดีๆตรงนี้นะคะ แล้วไปปฏิบัติตามตามในสิ่งที่พวกคนที่มีประสบการณ์ในที่นี้เนี่ยได้บอกเล่านะคะ ดิฉันบอกได้เลยว่าคุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นแน่นอนนะคะ มันคือโอกาสที่เท่าเทียมกัน เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่เปิดเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว ดิฉันอยากจะให้กำลังใจนะคะ หลายๆ คนในวันนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาอาจจะเจออุปสรรคนะคะ อาจจะเจออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้ เพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเกิดคุณค่อยๆค่อยๆคิดและมีสติกับปัญหาตรงนั้น หรือแยกแยะปัญหาตรงนั้นเนี่ยนะคะ ดิฉันเชื่อว่าโอกาสดีๆ จะเข้ามาสู่คุณ เข้ามาสู่ครอบครัวคุณและคนที่รักเสมอนะคะ ตัวฉันเองเนี่ยหลักในการทำงานนะคะ ก็หลายๆ เหมือนหลาย ๆ คนนั่นแหละค่ะ ก็คือเรียนรู้นะคะ เป็นนักเรียนที่ดี การเรียนรู้ของดิฉันเนี่ยก็คือเรียนรู้ในที่ประชุมแบบนี้ เรียนรู้เรื่องราวของบริษัท เรียนรู้แผนการตลาด เรียนรู้สินค้า แล้วก็เวลาออกไปทำงานภาคสนามเนี่ยดิฉันก็จะเรียนรู้จากบุคคลที่เข้ามาคุยกับเรา หรือคนที่ downline เรานำเสนอหรือแนะนำให้เราเข้าไปคุยนั่นแหละค่ะ เพราะบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยเวลาเราเข้าไปคุยกับผู้มุ่งหวังเนี่ยสิ่งหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยไม่มีความรู้เกี่ยวกับกิฟฟารีน แต่เขาอาจจะมีประสบการณ์ มีความรู้จากธุรกิจอื่นมา ดิฉันเองก็จะถือว่าเขาเนี่ยเป็นครู ดิฉันก็จะเรียนรู้ประสบการณ์จากเขา ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าถ้าเราไม่ได้ทำธุรกิจกิฟฟารีน เราคงจะไม่ได้มายืนหรือมาเรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องการแบบนี้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นความรู้หรือมันเป็นความรู้ที่ดิฉันถือได้ว่ามันมีค่ามากๆเลย หลาย ๆ คนที่ดิฉันเวลาเข้าไปคุยเข้าไปเปิดโอกาสกิฟฟารีนเนี่ยนะคะ หลักการที่จะที่ดิฉันจะทำก็คือเข้าไปแล้วสร้างสายสัมพันธ์ก่อน แล้วก็ฟังเขาพูดค่ะนะคะ ฟังเขาพูดแล้วก็ค่อยๆจับประเด็น เขาจะพูดเขาจะบอกเขาจะเล่าในสิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกอยากเล่า แต่ก่อนหน้าดิฉันเองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดิฉันจะพูดก่อน พูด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 เป็นไหมคะ อยากจะบอกกิฟฟารีน อยากจะเล่าเรื่องของกิฟฟารีนว่าดียังไง บางทีเราคุยกับ upline แล้วเราตื่นเต้น พา upline ไปทำงานแล้วเนี่ย พาไปหาคนนี้พี่ถ้าคนนี้ทำนะ บอกได้เลยว่ายอดเยอะมากๆ ยอดตะลึมเลยตะลึมตึมเลยล่ะ บอกเลยว่าคนนี้รู้จักคนเยอะมากเลย พี่อย่าพูดอย่างที่พี่พูดให้หนูฟังสิให้กับ downline น่ะฟังให้กับผู้มุ่งหวังคนนี้ฟัง ซึ่งจริงๆแล้วบางทีจะบอกกับคนใหม่ๆนิดนึงนะคะ อย่าตำหนิ downline อย่าตำหนิ upline นะคะ เพราะบางทีเนี่ยในความรู้สึกเนี่ยเขาเองเนี่ยเขาคงเราคงจะต้องเปิดใจเขาก่อน คงยังไม่ต้องที่จะไปบอกเรื่องราวทั้งหมดของกิฟฟารีนให้เขาฟังในวันนั้น เพราะดีไม่ดีถ้าเกิดเขายังไม่พร้อม มันก็คงจะเป็นอะไรที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะคนเราเนี่ยชอบไม่เหมือนกันนะคะกฎของกิฟฟารีนเนี่ยก็คือเป็นกฎค่าเฉลี่ยทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนกันชอบคนเราชอบอะไรก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ พอหลังจากที่เราเรียนรู้แล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดการพัฒนา พอเรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะลงมือทำแล้วมันก็จะเกิดการพัฒนา ดิฉันเชื่อนะคะว่าวันนี้เนี่ย กับเมื่อ สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยของกับทุกๆท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกัน หรือหลายคนเข้ามาในธุรกิจกิฟฟารีนอาจจะเป็น สองสาม ปี สี่ ปี ห้า ปี วันนี้ของคุณกับย้อนไปเมื่อตอนคุณเข้ามาในธุรกิจใหม่ๆย่อมไม่เหมือนกันจริงไหมคะ ทั้งที่เราพูดเรื่องเดิมพูดสินค้าตัวเดิมบริษัทก็เป็นบริษัทกิฟฟารีนนั่นแหละแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเราจะรู้แล้วเราก็จะพัฒนาวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะพูดออกไปเนี่ย downline หรือผู้มุ่งหวังของเราที่ฟังเราเนี่ยเขาจะเข้าใจมากกว่าเหมือนตอนแรกๆจริงไหมบางทีตอนแรกๆเรายังไม่มีประสบการณ์เราก็จะพูดวกไปวนมาเข้าไปหาเขาก็จะเจอคำปฏิเสธคำปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยนะคะส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยจะถือว่ามันไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่ดิฉันจะถือว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเก็บเอามาเรียนรู้นะคะเราจะถือว่าดิฉันจะถือว่าไอ้สิ่งที่เราเจอคำปฏิเสธ หรือปัญหาที่เราเจอนั้นนะเป็นเพื่อนกับเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขเพราะทำงานอะไรบ้างคะที่ไม่เจออุปสรรคแล้วก็ไม่เจอปัญหามีไหมคะ อยู่เฉยๆมีปัญหาไหมคะ มีปัญหากับตัวเองใช่ไหมคะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนก็มีปัญหาทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณมองปัญหาเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเพื่อนเราอยู่กับเราเสมอยังไงเราก็เจอมันอยู่แล้วปัญหาเนี่ยนะคะก็จะสบายใจหลายคนอาจจะทุกข์นะคะที่เจอปัญหาแล้วดิฉันว่านะคะข้อเสียของธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงเนี่ยจะมีอยู่ข้อเดียวคือลงทุนน้อย ของกิฟฟารีลงทุนเท่าไหร่นะคะค่าสมัครตอนแรก หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็จะมีทุนหมุนเวียนเล็กน้อยนะคะก็อาจจะเป็นค่ารถที่จะเดินทางมาประชุมหรือค่าสัมมนาอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่ถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจทั่วไปดิฉันว่าเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะที่เข้ามาในธุรกิจกิฟฟารีนเจอปัญหาเจอคนปฏิเสธครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามก็พอแล้วไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วเพราะว่ามันคงทำไม่ได้นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาอาจจะไปเจอไปนำเสนอสินค้าแล้วเขาไม่เอาเขาไม่รับเขาไม่ซื้อเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้ยล้มเหลวล้มเลิกไปแล้วไม่อยากทำแล้วดิฉันว่าถ้าธุรกิจของเราเนี่ยธุรกิจกิฟฟารีนของเราลงทุนสักล้านหนึ่งว่าจะดีไหม คงจะต้องแบบว่าตั้งใจมุ่งมั่นทำงานกันมากเลยเนาะเพราะว่าว่ามันลงทุนเยอะอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้พูดเล่นนะคะทีนี้เนี่ยการจัดประชุมหรืองานพื้นฐานดิฉันเองก็ยังทำสม่ำเสมอนะคะหลายๆคนเนี่ยที่บอกว่าอุ้ยตอนนี้พี่เป็นแกรนแล้วพี่ยังยังต้องเอาสินค้าไปส่งลูกค้าหรือลูกทีมอยู่เหรอดิฉันจะบอกเสมอว่าวันนี้เนี่ยดิฉันจะกระจายสินค้าลงสู่เครือข่ายผู้บริโภคอย่างมืออาชีพไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งของไม่ได้ไปส่งของนะคะ